<sighs> ทุกวันนี้ครับเงยหน้าดูแมนยูเล่นแล้วเนี่ยแทบอยากจะหลบสายตาทำเกมขึ้นมาแล้วตายอยู่หน้ากรอบเขตโทษไม่มีการเข้าทำที่เฉียบคมใดๆแต่ลองดูคนที่ทีมปล่อยยืมตัวออกไปอย่างกรีนวูดสิครับพูดได้คำเดียว กลับมาได้หรือเปล่า ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอกลับมาเถอะกรีนวูดที่บ้านเนี่ยให้อภัยแล้ว ตอนนี้ครับมองหน้าบรรดาเพื่อนฝูงที่เป็นแฟนแมนยูไนเต็ดก็โคตรเห็นใจครับฟอร์ม3วันดี4วันไข้เจอลิเวอร์พูลเสมอได้ก็เหมือนชนะใจเหมือนจะมาแต่นัดต่อมาก็ไปแพ้เวสต์แฮมซะอีกใครที่ได้ดูคงเห็นนะครับว่าเกมรุกของปีศาจแดงเนี่ยมันตีบตันขนาดไหนบอลเนี่ยเมื่อเข้าไปถึงพื้นที่ที่จบได้กลับตั้งความหวังไม่ได้เลยหรือไม่ก็หาจังหวะสร้างสรรค์เกมไปข้างหน้ายังยากด้วยซ้ำและในช่วงเวลาเดียวกันครับเสียงแฟนบอลที่เรียกร้องให้ดึงเมสันกรีนวูดกลับมาก็ยิ่งดังขึ้นผลงานของเขากับเกตาเฟ่มันร้อนแรงซะเหลือเกินตอนนี้ลงสนามไปแล้ว15นัดยิง5ประตูทำอีก4แอสซิสต์ในทุกรายการและไม่ใช่แค่เกมรุกเท่านั้นครับที่เขาทำได้การอยู่กับเกตาเฟ่ที่เป็นทีมเล็กเขาต้องช่วยเกมรับและดันทำได้ดีไปด้วยอีกเหมือนกลายเป็น2เด้งแล้วมันก็พอดีพอดีเหลือเกินครับที่ตำแหน่งของกรีนวูดที่เป็นกองหน้าฝั่งขวามันเป็นตำแหน่งที่แมนยูในเวลานี้เนี่ยกำลังขาดตัวเข้าทำดีๆมันช่างพอเหมาะพอเจาะอะไรอย่างนี้และไม่ได้ยืนตำแหน่งเดียวกับเคตาเฟ่เนี่ยหน้าซ้ายหน้าเป้าเขาก็ยืนความรวดเร็วฉับไวยังคงเป็นอาวุธของเขาความเฉียบคมในการจบสกอร์ที่กำลังอยู่ในขั้นขัดเกลาให้กลับมาคมแต่สิ่งที่เพิ่มเติมคือการเล่นที่นิ่งขึ้นมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไม่ดื้อจะทำไม่ดื้อจะเล่นแบบบอลเด็กเหมือนตอนอยู่แมนยูว่ากันแบบไม่อายเขาดูดีกว่าแนวรุกของแมนยูไนเต็ดในเวลานี้ทุกคนด้วยซ้ำครับการที่แมนยูเนี่ยต้องปล่อยกรีนวูดออกไปยืมตัวไม่ใช่เพราะปัจจัยที่เกิดขึ้นจากในสนามนะครับมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากกว่าจากคดีทำร้ายร่างกายแฟนสาวมันดันออกสู่สายตาชาวโลกไปแล้วจากการแฉของฝ่ายหญิงด้วยอารมณ์ชั่ววูบแม้จะลบออกไปในเวลาอันสั้นแต่กลุ่มแคปทันเขาก็ไม่พลาดครับเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นสังคมกลายเป็นคดีขึ้นมาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องด้านกฎหมายก็ตกไปพอทั้งคู่คุยกันได้เคลียร์กันแล้วแล้วฝ่ายหญิงก็ไม่เอาเรื่องเลยไม่ส่งหลักฐานให้เจ้าหน้าที่อัยการก็สั่งฟ้องไม่ได้เพราะหลักฐานไม่เพียงพอคือมันชัดนะครับว่ากรีนวูดทำแต่ไฟถูกตัดตั้งแต่ต้นลมไม่กลายเป็นเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลสมัยเป็นหนุ่มรุ่นกระทงเนี่ยกรีนวูดถูกพูดถึงว่าเป็นดาวรุ่งที่เปลี่ยนไปด้วยพรสวรรค์ครับว่ากันว่ามีมากกว่ามาคัสแรชฟอร์ดที่อยู่ในทีมชุดใหญ่ตอนนั้นด้วยซ้ำเขามีคุณสมบัติครบถ้วนในการเป็นกองหน้าที่ดีโดยเฉพาะความเฉียบคมในการจบสกอร์และยิงได้ทั้งสองเท้าและฟอร์มของเขาเนี่ยมันเตะตาโอเล่กุนนาโซชา ราวกับเห็นตัวเองตอนเป็นเด็กจึงหยิบขึ้นมาใช้งาน รุ่นใหญ่อย่างโรบินฟานเพอร์ซี่ก็ชมความสามารถ หลังจากได้เห็นซ้ายสังหารของกรีนวูดเหมือนกับว่านี่คือเงาของตัวเอง แต่เรื่องพฤติกรรมของกรีนวูดเนี่ยมันคะนองตามวัยครับ และไม่ใช่วิถีของมืออาชีพด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมดูมีอนาคตทำให้เขาเข้าสู่ความเป็นแสงสี ราศีจับจ้อง ช่วงที่เคยติดทีมชาติอังกฤษ ก็เคยจับกลุ่มกับฟิลโฟเดนหนีเที่ยว แม้ว่าพฤติกรรมของเขาจะไม่ร้ายแรงนัก แต่มันก็พอจะเห็นแววว่าเด็กคนนี้เนี่ยถ้าไม่คุมให้อยู่คงเตลิดแน่ สุดท้ายครับวันนั้นก็มาถึงวันที่เกิดเรื่องอื้อฉาวนั้น ทั้งข้อหาข่มขืน ข้อหาทำร้ายร่างกายมันสาหัส ก่อนที่เรื่องจะเริ่มร้ายแรงขึ้นแมนยูไนเต็ดตัดชื่อเขาออกจากทีมชุดใหญ่ไม่ให้ซ้อม ไม่ให้มีส่วนร่วม มันกินเวลานานถึง 2 ปี ที่เขานั้นเนี่ยหายไปจากทีมเลยครับ หายไปแบบไร้ตัวตน และโดนสปอนเซอร์ถอนตัวหมด ช่วงนั้นครับสังคมรุมโจมตีเขาอย่างหนัก กลุ่มสิทธิสตรี กลุ่มความเท่าเทียมทางเพศ และเรื่องที่สังคมไหนๆก็ยอมรับไม่ได้ นั่นคือความรุนแรงในครอบครัว แม้ว่าคู่กรณีของกรีนวูดเนี่ยจะไม่เอาเรื่องแล้ว แต่กระแสต่อต้านก็ยังแรงไม่หยุด แม้ว่าในทางกฎหมายเนี่ยเรื่องนี้จะจบไปแล้วครับ แต่กระแสสังคมยังโจมตีเขาไม่หยุด นี่เป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกครับ แม้ว่าทางสโมสรเองเนี่ยอยากจะให้กรีนวูดกลับมามีชื่อในทีมหลังเรื่องจบก็ตาม มีรายงานครับว่าริชาร์ดอาโน CEO ของปีศาจแดงเนี่ยวางแผนที่จะนำเขากลับมาแล้ว ตอนที่เรื่องทางคดีนั้นจบ เพื่อเติมขุมกำลังในแนวรุกให้กับเทนฮากโดยไม่ต้องซื้อนักเตะใหม่ แต่ช่วงที่มีข่าวนั้นเองกระแสจากภายนอกเนี่ยเริ่มโจมตีเข้ามากลุ่มแฟนบอลหญิงที่บอกว่าจะไม่เข้าสนาม นักเตะหญิงลำบากใจที่จะเล่น รวมถึงองค์กรที่เคลื่อนไหวกันอยู่แล้ว ก็ยิ่งส่งเสียงโจมตีดังขึ้นไปอีก และด้วยความที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยเป็นบริษัทมหาชนครับ ไม่ได้ทำแค่ฟุตบอล พวกเขามีทีมฟุตบอลหญิง มีการทำงานร่วมกับองค์กรการกุศล และทำงานนอกสนามอีกหลายอย่าง การตัดสินใจครั้งนี้จะกระทบกับทุกภาคส่วนของสโมสร สุดท้ายก็มีการทบทวนกัน และก็พบว่ากระแสต่อต้านเนี่ยแรงมากจะเอากลับมาก็คงได้ไม่คุ้มเสีย เลยมองหาแนวทางใหม่ สุดท้ายครับเสียงออกมาที่จะต้องปล่อยให้กรีนวูดออกไปยืมตัวที่อื่น ให้ห่างไกลจากความกดดันในการเป็นนักเตะของแมนยูไนเต็ดให้ห่างไกลจากสปอตไลท์ที่จับจ้อง จากปากกาของสื่อที่คอยรุมถึงตัวเขา รวมถึงแฟนสาวที่คืนดีกันก็ถูกโจมตีว่าสยบยอมให้กับความรุนแรงไปด้วย กับกรีนวูดที่พยายามสร้างครอบครัว เพราะแฟนกำลังตั้งท้อง สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นมลพิษอย่างยิ่ง การส่งเขาออกไปนอกอังกฤษ ดูจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ตอนนั้นครับสโมสรก็พยายามหาทีมใหม่ให้เขาให้ได้ก่อนตลาดจะปิดตัว ตอนแรกเนี่ยเกือบจะเป็นลาซิโอครับ แต่มีปัญหาเล็กน้อยในรายละเอียดสัญญา จนสุดท้ายก็เป็นเกตาเฟ่ที่รับเขาไปดูแลต่อ โดยค่าเหนื่อยส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยก็เป็นแมนยูไนเต็ดที่ดูแลให้ เหมือนกับตลอดเวลาที่ผ่านมา ตอนที่เขาไม่ได้ลงสนามให้กับแมนยูก็ยังจ่ายเงินค่าเหนื่อยให้เต็มจำนวน โดยไม่มีข้อแม้เพื่อดูแลเขาอย่างดีที่สุด ตามขอบเขตเท่าที่สโมสรจะมีให้ได้ครับ ตอนนี้เนี่ยชีวิตที่เกตาเฟ่ของเขาเป็นสุขแล้วครับ สิ่งที่เขาทำคือโฟกัสอยู่กับฟุตบอลเท่านั้น ในสนามก็คือฟุตบอล นอกสนามก็ให้ทุกอย่างกับครอบครัว แฟนสาวและก็ลูกที่เพิ่งเกิด ช่วงเวลาที่ผ่านพ้นไปทำให้เขาเติบโตขึ้น ทุกย่างก้าวของกรีนวูดเป็นบทเรียนให้กับตัวเอง ตอนนี้เนี่ยเขามีลูกแล้ว เขาต้องเป็นพ่อที่เป็นตัวอย่างให้ลูกให้ได้ ดังนั้นสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุด คือการเรียกฟอร์มเก่งกลับมาทำผลงานให้ดี ให้กลับไปอยู่ในจุดที่ตัวเองเนี่ยควรอยู่ให้ได้ ตลอดเวลาครับมีรายงานว่าเกตาเฟ่หรือไม่ก็ทีมอื่นในสเปน อยากซื้อตัวเขามาจากแมนยูไนเต็ดเป็นการถาวรทั้งสิ้น ทุกการตัดสินใจยังอยู่ที่ปีศาจแดง เพราะเวลาที่เหลือในสัญญาของเขายังมีอยู่จนถึงมิถุนายนปี 2025 จะขายหรือจะดึงกลับมาใช้เองก็อยู่ที่ทีมเท่านั้นครับ ข่าวล่าสุดเรื่องของกรีนวูดครับคือแมนยูไนเต็ดยังไม่มีแผนที่จะดึงเขากลับมาในตอนนี้ อย่างน้อยๆก็ในเดือนมกราคมนี้ แต่ทุกอย่างมันก็ยังไม่ใช่การตัดสินใจขั้นสุดท้าย ที่มันจะไม่เกิดขึ้นแน่ๆ ถามว่าแมนยูไนเต็ดอยากได้กรีนวูดกลับมาไหม ก็ต้องบอกว่ามีความอยากแน่นอนครับ ไม่งั้นคงไม่มีข่าวว่าเตรียมแผนการที่จะพาเขาเนี่ยกลับมาสู่ทีมตอนช่วงต้นซีซั่น ถ้าหากสุดท้ายแล้วกระแสต่อต้านลดลง ฟอร์มการเล่นของเขามันทำให้คนเห็นว่าปฏิเสธไม่ได้จริงๆ ว่าต้องเอาเขากลับมา ถึงตรงนั้นหากเอากลับมาก็คงโดนโจมตีน้อยลง มันก็เป็นไปได้ครับ ที่สิ่งที่แฟนบอลหวังกันมันจะเกิดขึ้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลจะทำตามใจแฟนบอลทั้งหมดก็ไม่ได้ครับ อย่างที่บอกว่าต้องมองผลกระทบให้รอบด้าน กลับมากรีนวูดเนี่ยอาจจะมีประโยชน์กับทีมก็จริง แต่ตัวเขาเองกับครอบครัวเนี่ยก็ต้องเจอกับแรงกดดันจากภายนอกอีก ถึงตรงนั้นจะมีใครเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้เขาหรือไม่ เราอาจจะต้องรอคนตัดสินใจตัวจริง นั่นก็คือเซอร์จิม แรดคลิฟหุ้นส่วนใหม่ที่จะเข้ามาดูแลเรื่องกีฬาของทีม ที่เซ็นสัญญาถ่ายโอนหุ้นกันเรียบร้อยแล้ว และเรื่องนี้คงต้องติดตามกันต่อไปครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ